ทุกคนสวัสดีครับยามเย็นนะทุกคนเลิกงานกันหรือยังครับบรรยากาศดีนะดูสิทุกคนจ๋า เนาะยังกับอยู่แบบ อีกโลกหนึ่งทุกคนจ๋าเงียบเชียบอากาศกำลังเขาเรียกว่าเริ่มอุ่นแล้วเหมือนกันเนาะไม่ได้หนาวจัดเหมือน 4-5 วันที่ผ่านมาทุกคน เครื่องบินยังไม่มาเลยวันนี้ปกติเครื่องบินจะมา น้องต้นข้าววันนี้หยุด1วันใช่ไหมเราก็ลงคลิปให้ดูอยู่นะเป็นความเป็นมาเป็นไปเรื่อยๆไร้สาระไปวันๆทุกคนก็จะสอดแทรกข้อคิดต่างๆนานาใครที่อยากจะให้ลงคลิปตอนกลางคืนเดี๋ยวจะลงให้เนาะประมาณสัก2 ทุ่มอะไรเงี้ยลงคลิปก่อนนอนให้ชมกันแต่ก็ชมคลิปย้อนหลังได้เนาะโอ้ดูท้องฟ้าสวยมาก นะครับช่วงนี้ก็ ลุ้นน้องโฟกัสน้องโฟกัสยังรักษาแชมป์ได้อยู่ใช่ไหมดวลเพลงชิงทุน เขาก็ร้องเพลงดีแต่เขาแนวเดียวไงแนวอีสานแนวเพลงครูสลาทุกคนซึ่งเราฟังแล้วบางทีมันไม่น่าติดตามไง ถ้าเป็นน้องต้นข้าวเราจะรู้สึกว่ามันหลายแนวเนาะเพลงพี่พึ่งก็ได้ศิรินทราก็ได้สุนารีก็เลิศอะไรประมาณนี้ค่ะร้องเพลงได้หลายแนวเพราะทุกเพลงเลยแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าคนอื่นร้องไม่เพราะนะคนอื่นก็ร้องเพราะอย่ามาดราม่านะเดี๋ยวจะหาว่าไปเปรียบเทียบมันเลี่ยงกันไม่ได้หรอกมันต้องยุคนี้สังคมสมัยนี้มันต้องเปรียบเทียบกันอยู่แล้วว่าใครร้องแนวไหนยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดใครมารับไม่ได้ว่าเอาน้องต้นข้าวไปเปรียบเทียบนั่นก็ดราม่าก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คงจะแบบได้เรียนรู้กับบทเรียนกันไปว่า โอเคมึงรับความจริงไม่ได้คนเขาชอบไม่เหมือนกันไงเข้าใจปะก็อาจจะชอบน้องต้นข้าวแล้วก็บางคนก็ไม่ชอบอย่าไปเปรียบเทียบกับถึงขนาดบางคนบอกว่า พุ่มพวงกลับชาติมาเกิดอันนี้เราก็ไปห้ามความคิดคนไม่ได้ ถูกไหมใครจะมองอย่างนั้นก็แล้วแต่น้องต้นข้าวเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่าไปดราม่านะว่าจะไปเปรียบเทียบกับนักร้องคนนั้นคนนี้ก็เหอะมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อะประชาธิปไตยคนเขารู้สึกไง เขารักเขาเอ็นดูเขาก็เลยเปรียบเทียบกับสิ่งที่แบบว่า เป็นชั้นครูแต่ก็ไม่ได้ไปเทียบ ไปเขาเรียกว่าอะไรเหนือครูหรือว่าไปบอกว่าครูอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ เขาแค่แบบ อย่างพี่พึ่งเนี่ยก็ดีไม่มีใครเทียบได้ก็จริงแต่คนก็มักจะบอกว่า เนี่ยพุ่มพวงกลับชาติมาเกิดเหมือนเสียงเหมือนสไตล์เดียวร่องเสียงอะไรประมาณนี้เราก็อย่าเอามาดราม่าเนาะว่าไหม มันแล้วแต่คนน่ะบางคนเอามาโจมตีเอามาแบบเห็นไหมถึงมันเป็นเรื่องกันเป็นราวกันเนี่ยที่นักร้องแก้มหมีมันก็รับไม่ได้แต่อันนั้นน่ะเกิดจากการที่มีคนไปเม้นว่าจะไม่เอาพี่เปาวลีเอาน้องต้นข้าวมาร้องงานนั้นงานนี้ได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นั่นคือหน้าด่าเหมือนกันนะไปเม้นแบบนั้นบางทีแต่เรื่องของเรื่องคือพี่เปาเขาก็ไม่ได้ <coughs> เดือดร้อนอะไรนี่ ใช่ไหมแต่มันดันมีนักร้องแก้มหมีมาออกรับแทนไง มันก็เลยมาแซะมันก็เลย เรื่องราวดราม่ากันไม่จบสิ้นล่าสุดก็ล้อเลียนเลียนแบบน้องต้นข้าวร้องจากรถตู้อะไรประมาณนี้เปิดตัวจากรถตู้ตัวเองจะทำบ้างซึ่งมันก็ไม่น่ารักไงทุกคนดูรถเครื่องบินมาแล้วเห็นไหม นั่นน่ะเครื่องบิน ใช่ป่ะมึงรู้อยู่ว่ามันเป็นดราม่ากันอยู่เป็นกระแสที่มันลบๆกันอยู่กับอีพวก เม้นขยะ ก็ยังจะมาล้อเลียนเลียนแบบมันก็ไม่ควรมันก็เลยถูกด่าไปเข้าใจไหม ทำตัวให้มันน่ารักน่าเอ็นดู นะครับ คลิปนี้ก็สบายๆเนาะไม่มีคนดูเราก็ไม่สะทกสะท้านอะไรมากมายแค่แบบลงให้ชมกันเพลินๆเผื่อมีคนเข้ามาดูเราก็ดีใจแล้วทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของดราม่าแรงๆอะอย่างเมื่อวานอะมีคนดูเยอะมากคลิปนั้นอาจจะหมื่นแล้วมั้ง ที่พูดถึงนักร้องแก้มหมีอะ แล้วก็มีเม้น toxic จำได้ไหม คนดูเป็นหมื่นเลยนะ แล้วก็เม้นน่ารักแต่ก็ตอบเม้นไปเยอะเหมือนกัน ใครที่ยัง ไม่รับการตอบเม้นเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะทุกคน เม้นก็สนุกดีน่ารักดีเม้นแบบชื่นชมน้องเยอะมาก น้องต้นข้าวเลิศอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มี2งานจ้า นครปฐมสองงานเลยอำเภอเมืองกับอำเภอสามพรานจ้ะ นะครับทุกคน ติดตามกันได้ทุกคนจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ให้กำลังใจสู้ๆนะครับอ้อและอย่าลืมเรื่องบ้านเมืองตอนนี้เราก็แบบติดตามข่าวสารด้วยนะอะไรที่เป็น fake news เราก็อย่าไปรับ นะครับ รับแต่สิ่งดีๆนะ จะไปเลือกตั้งก็เลือกแต่คนดี อ่ะเนี่ยเทคนิคต้องบอกต่อไม่มีอะไรมากงั้น ขออภัยนะฮะถ้าเกิดใครไม่ชอบให้พูดเรื่องบ้านเมืองเพราะ เราต้องห่วงใยชาติบ้านเมืองจ้ะ โอเคไหม ใครไม่ห่วงก็ไม่ต้องมาช่องนี้ช่องนี้เนี่ยมีทั้งเสียงเพลงบันเทิง ข่าวสาร นะครับ ทุกคนดูสิผักเคลใช่ไหม งามเนาะเนี่ยเป็น superfood มีประโยชน์มากโอ้มะเขือออกดอกแล้วเหรอ ต้นอะไรก็ไม่รู้ขึ้น ชอบจังเลยผัก kale เนี่ยนะครับทุกคน kale เนาะ KALE อ่านว่า kale ทำไมบางคนอ่านว่า kale อ่ะ ออกเสียงไม่เหมือนกันใช่ไหม ว้ายนี่มะเขือทุกคน ว้าย ลูกสวยงาม ชอบจังลูกนี้ ลูกใหญ่ไม่มีใครเห็นนั้นเนี่ย ทุกคนดอกสวยด้วยดอกสีม่วง เลิศเนาะเดี๋ยวคืนนี้พักผ่อนเนาะไม่มีน้องต้นข้าวให้ดูใช่ไหมดูคลิปนี้ไปแล้วกันทุกคนจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเช้าๆเนาะ เดี๋ยวจะมาเมาส์กันว่าจะพูดเรื่องอะไรเนาะจดเอาไว้แล้วลืมทุกคน เดี๋ยวมาชมกันนะทุกคน EP ต่อไปจ้ะนี่ปลูกเอาไว้ในกระถางอย่างนี้เลย Good night Good night จ้า